เอาละเริ่มไปเลย
ครับผมมาแล้วครับกางมองนะครับเมื่อนี้ แล้วจากเรียกจากงานกับมากางมองก่อนหาเขาเที่ยงกันแล้วบัดนี้ พอได้ปลดครับพอได้ปลด ลำเซบายเลยครับนี่ลำเซบายเลยครับ นั่นเด้ เฮ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ครับ
ลองไป
สวยสวย
กูว่ามันตื่นสร้าง
นั่นเดี๋ยวว่าเขาเอิ่นปลาสอยป่ะครับเนี่ย รุ่นยักษ์เป็นบ่ ปลา
เฮ็ดคือแต่ละแจ้งกูว่ามันตื่นสร้าง
ตื่นสั่ง
เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ ไม่ใช่ตุยเหรออาจารย์
เฮ้ยหรือเปล่าครับ อยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าคุณ วันนี้ไม่ค่อยหวังผลครับ
เยี่ยมน้องขึ้นไหม เพื่อนน้องขึ้นในแม่เราเห็นว่ากระได
นั่นเลยครับมานะครับ เรื่อยๆครับผม ปลาปลายปลาปลาย
หัวเสียมันจะเห็นว่า
ตักน้ำกัน
เอาไปจากจอมเนี่ยนะน้ำก็ได้
แล้วครับวิธีอีสานลำเซบายครับ หากินไปนี่ครับมวนๆครับบ่ต้องคิดยังไง อยู่บ้านเงินเดือนเมื่อไหร่ทอเป็นงานกรุงเทพครับ แต่ว่าความสุขกันเต็มที่ครับผม
เราหลายตัวอยู่บ้าน
ฮะ
เราหลาย
เราหลายครับอยู่บ้าน
เราไล่ไม่ต้องยัน
อยู่บ้านเราหลายแซ่บพร้อมครับ เราอุบล
ปดนะป๊อก ป๊อกป๊อกปดนะ
เขาออกกรักกัน
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ปาดโถ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณบ่าย
กลัวมันสี่สองเลย
กลัวแล้วครับสี่สองแล้ว
โมบะ
พอดีพอดีกินข้าวแซ่บ
มันอย่างน้อยตื่นสั่งอยู่นะกู
รุดแล้วครับพี่น้อง
หมอหนึ่งดึงไว้บ่ยันนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เออนี่เด็นี่ครับเออ
เนี่ยเดี๋ยวว่าผม
<laughs>
เข้าไปเด้อ
เดี๋ยวเจียวเขาให้อยู่เจียวเขาให้อยู่
พวกเขาเลี้ยวปลดหลักแล้วหรอก
มันก็สิไปตั้งหันเลยมันก็สิกับอ้ายกับน้องสองคนเลยมันก็ บ่
นั่นปลาตองอะไรครับปลาตอง
เบิ่งพันธะเลย
ปลาตองบ่ครับแน่ยังถิ่มอยู่ปลาตองตัวนั้น
มันปลด
ปลารถสมบูรณ์แนวน่ะ เอาไปเพิ่นไปเพิ่น ยังมาขาดอะไรตัวครับนี่
เดี๋ยวปานมีพยา
โอ้
สมพอใจพอสิมันกันไว้ผมได้ยิน
มันพร้อมบ่
มันเลยแหละ
มักให้
มากหลาย ขาดเธอขาดใจเลยแหละ
เธอขาดใจ
ห่วย มันสิบ่ให้เฮาเลยบ่มันสิถือขวดขึ้นไปพุ่นบ่ยัน
ขึ้นบ่ได้ซ้
ขึ้นว่าอะไรอีกต่างหาก
อย่าขึ้น อย่าขึ้นบ่ได้นั่นเฮ็ด
พุ่นละครับพุ่นละครับ
น้ำมา
เอาน้ำไปยังนี่
น้ำมาดิ
น้ำของมึงก็หัวจุ่มหันเลยตัว
เอาเลยนี่พอเอาเงี้ยว่าเอากันนี่
เด้
ห่างเอ้ย
มันคนสารคามคนขอนแก่นนะครับ คน คนมาคนขอนแก่นครับ
ว้าย
เฮ้ยหนาวมาป่ะนี้ครับ
สามเส้นผมประมาณนี้ครับ
โอ้ย
หัวว่าเป็น
น้ำเอาไอ้ก้อนน้ำแก้ว
ลูกหัวน่ะมันออกเกียร์เกียร์มันก็เป็นหัวมัน
ได้เบิดหรอ
เอาแก้วไปก่อนนะ
โอ้ย
เอาอยู่เอาอยู่พูดเลย
เมื่อวานจนขึ้น
อย่าเอ่ยซื้อที่หรอ เขาหูกันทั่วประเทศได้นี่ คนเบิ่งประมาณสี่แสนอยู่นี่
แต่คนสร้างเป็นล้าน
เออ
เดือดตุ๋ยได้บอกว่าไง โอ
มันยัง้
ย
มันทู่อินวันหัวต้น
ทูอินวันครับ
สองเป๊กในรอบเดียว
บ่เป็นทูอิน บ่เป็นทูอินวันเนี่ย เลี้ยงกับวันนะ
กินจากน้ำได้เหรอได้บ้าน
อยู่ได้บ่
ได้แล้ว
เอ
ปัญหานี่บ่ก็สิบ่ขึ้น
อ ปลาบอนครับว่าถือกม่องครับปลารุ่นนั้น อันนี้ครับโอ้ ปลานันตัวนี้เดี๋ยวปลาเขาเอิ้น อันนี้ปลา
ไป
ใส่เบิ้งในร่างกันครับเบิ้งในร่างกันนะ
เที่ยง เที่ยง
โอ้พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับมื่อนี้
มึงบ่เรียนเนี่ย พี่เที่ยง
นี่แหละข้างก่อน
ทำ
ครับผม
ได้มึงบ่เรียน
อ่ะ
กลัวมั้งสิ
มันก็ขวากันแค่ตัวมองเชิงกันเนาะ
มองเซิงบ่
สามเส้นครึ่งกับสี่เส้นเชิงกันเดี๋ยวเราเบิ่งที่ละ
นี่
เจ็ดเส้นครึ่งหัวเลยพอเว้ย ลูกมา
บวกบวก ครับไปเอากล่องมานำครับเมื่อนี้ ภาพอาจจะบ่ คมชัดปานใด เอาโทรศัพท์อัดไปก่อน
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแม่นบ่
อืม
ผู้ส้มให้อภัยเนาะ
เฮ้ยให้ไฟ
เฮ้ย
ไอ้ไฟกูเนี้ย
คือออกข้างหัวไหน มันบ่หลายตา
ว่าดิ
เอามันก็บ่ใส่หัวเนาะ
เออ <laughs> โอ้ยเนาะ
ว่าสิปาดมองบ่ได้ออก
<laughs> มองบอกไปเป็นสองปากเลยในปากเดียวเลย เจ็ดที่มาตาซื้อมาไม่ไม่เดี๋ยวเฮ็ดลงลงไว้เดี๋ยว
นั่นเด้
กูอยากหัวจะอีฟอ มองสี่เส้นกลายเป็นแปดเส้นนั่งเฮ็ดแค่บาทเดียวไหม
ไปพี่น้องไป พ้นละครับพ้นละครับ
บ้าวะ
เดี๋ยวดูไร มาสติ้วเขาวัน
รอบเดียวเลยครับนี่ ย้ำรอบเดียวครับ พอแล้วเอาพอได้กินครับผมว่าเอาแบบดับผ่าน บ่เอาเดี๋ยวมันดับ
เฮ้ย
อี ตะบักง่ายๆครับผม
ตื่นมันตื่น
ย่ำไข่บ่ย่ำหรือบ่ย่ำไข่เนาะ ไข่บ่
โอ้โหใคร
บ่ไข่บ่ไข่ครับย่ำนี่
ปลาซีเส้นคืน ปลาซีเส้นกัน
ปลาบ่ไข่ครับเพราะมันไก่อยู่หั่น
มามาเขาใหญ่บัด
เอาไปเอา
หมุดบ่พี่น้องจะดึงหลายท่านผู้เฒ่าว่า
เห็นลงไป
ผู้เฒ่าว่าลองปลด
มองเจ้าตัวเย็นนี่
ปลดแน่ครับ มุนเบิดมองกูท่านผู้เฒ่าว่า
นี่ผู้เฒ่าบ่ว่าเท่าไหร่ดิ
บ่
เป็นยังไงสูเป็นจะได้สุมใส่กันบ่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า เห็นไปว่าไงหมด
มองตำรวจได้ยังขาด
กับปากนั่นดี สามเส้นนั่นดิ
บรรยากาศรอบๆครับผมนี่ลำเซบายครับ ลำเซบายครับผม
คุณหลอกพนังไหม
กำลังขุดหลอกไม้เพิ่นขุดหลอกไม้ครับตอนนี้ แปลนแปลนที่ให้ หา กบย่ำมันอู้ในการได้นี่หากบนี่
เห็นไปพะเนี่ยเฮ้ยจุยกู ซัดเข้าไป
ยังง้อแจก
โอ้ย
นะครับได้ไหมนะครับ อาจจะเป็นภาพอาจจะเป็นวิดีโอที่ตัดตัดเรื่อยๆนะครับเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เรามันเก็บบ่ได้หลายเราก็ตัดตัดไปเรื่อยตัดไปแต่ละคลิปสองคลิปไป เดี๋ยวเอาไปโฮมกันเอง นั่นดิปาดถูก สำนึกยังไงมันสำนึกครับ
จันมันทีเดียวได้มันสิดับ
ครับผมเอาพอกินเอาพอกิน
ค่อยไป
มีหอดปลาทู ครับผมลงโตแล้วครับปลาสอยครับ ปลาสอยปลากลุ่ม
มันยังน่ะตี
โอ้ยถือหัวโต
คือหัวเต้าครับ
เอาไปต้มนะมันยังพอ
สิว่าเต้าหันไปตองกันนะ ตัวท่านผู้ชมอีกคนว่า
มึงบ่ไหวใส่ไปลาบแน่ป้าตอง นี่ปลานั่นตอง
เขาแล้วก็นี่
มันไผ่ด้วยครับตอง นี่คือใบไม้
พวกนี้ก็ฮ้อนๆครับแดดแดดให้ จะฮ้อนแดดจักหน่อย
เพียงนี้อาจารย์ เป็นตะกูดิกินยาแก้เบาหวานเนี่ยวะเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ลงมาเลย
เด้อตุ้ยวะ แม่นยังกับกูจะชีวิตกูละ เนี่ยวางกูลงเลย
นี่เป็นยังหาว่าปลายังวะ
ไปยังครับสะดวกแน่ๆครับ
นี่
อื
นั่น
ว่าหวาน
ม
โอ้ยว่ามันปลาครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกเพิ่นว่า
ว่ามันกุ้งกามกาม
เฮ้ย กุ้งมังกร
ผักบ้อง ไอ้ก็กุ้งล็อบเตอร์ผมจะกูน อึ้งจึงเลยนะ
ว่าหาพันธุ์มาปล่อยในกุ้งบ้านเฮา
ไว้กินเบิด
กุ้งฝอยแต่กุ้งฝอยเนาะ
เอาม้วนบ่มๆอยู่นี่คือว่าหมอเจอว่ะ
ภาพอาจจะเป็นโยกเยกนะครับเนาะขี่เรือเนาะ ขี่เรือมันจะบ่นิ่งปานใดนะครับเนาะผมบ่ได้เอาขากล่องมานำ เบิ่งเบิ่งกันไปก่อน เบิดบ่ครับเบิดบ่ครับ
อ่า
ยังอยู่บ่นี่
ยังเหรอเนาะ
ยังอีกปากหนึงบ่ครับ เออ ยังมี
นี่เขียดอยู่ในกระสอบ
ยังมีรุ่นอีกปากหนึงครับผม
ไอ้ผมไปนี่
เหลืออีกเจ็ด อยู่ในกระสอบ
นี่แหละครับใส่แล้วก็ล่างจังงอน ล่างน้ำครับผม
ตุ้มเขาก็สอบ
ตุ่มเขากระสอบไว้ นาน งวดหนามาไหมครับหนามาไหม
บ้านเราของมัน
บ่โดนเห็นว่าจีก
ครับผมไปต่อกันอีกปากนึงเลยครับครับผมมาต่อกันแต่ปากสุดท้ายครับ มองปากนี่สิเป็นจังไงมาชมกัน
ป้าลงไปน้องคุณ ป้าเด้อ อันนี้เลย ไม่ยังไง ไปยังเหรอพี่ เอาไปเตรียมไหมเลย แค่นั้น อืม อาจัดไปจำย่อม
นะ เดี๋ยว แลบลิ้นมาเบิ่งอ่ะคือกันอยู่บ่
ฮะ เนี่ย
นี่ปลาลิ้นหมานี่
คือกัน
<laughs>
โอ้ยคือกันก็บอกส่งแดง
บ่
โอ้ยเนาะ
ส่งแดงส่งแดง
ตรงแดงบ่ครับ
แมน
โอ้ยไก่หายทายบ่ทันทายบ่เห็นดอก
แล้วจะไปไก่จะไปไทย
แม่นบ่หมูจักเล่นบ่ไฟทรงแดง
ไทยส่งแดงนี่
อันนี้มันกินได้แน่ครับ มีแต่มีสุดได้กินนั่น
ปลาหากินใหญ่ครับพี่น้องเว้ย เลี้ยงหมาอย่างดี
โดนไปได้
เฮ้ยตุ่นเสียวใจ
นั่นเด้สองครับปลาทู
กลุ่มมาเป็นกลุ่ม
เราให้เห็นประจำทับกันเลย วิธีบ้าน
อีหลี
อย่างปลาเขาไม่ได้ซื้อ
อยากปลาก็บ่ได้ซื้อครับอยากกินลงมาหาโลดครับผู้ใดดูผู้ใดกินผู้นั้นล่ะ
รู้ก็ได้กิน
อืม
เราจะได้กินเยอะกินก็ได้ขาย
บ่ขายครับบ่ขายไทเฮาบ่ขาย แต่เอิ้นกันมากินโลด บ่มีการขายครับ เอิ้นกันมาไปอยากตุ่มโฮมกัน ม่วนคือหยังนี่ตัว
รัวๆอยู่จีน
กูสาว่างเพียนแล้วกูกูปงไก่กูไปสินอนแล้ว
เวลาถือกันนี่แหละครับ ถือโฮมๆกันไปเป็นกลุ่มปลากลุ่มพุ่นว่า แต่ละสามสี่ตัว
ปลากุ้ม คนก็มาเป็นกลุ่มกัน เช็คโตแล้วมั้ง เดี๋ยววังเก็บ เป็นไงเนี่ยวันนี้เสียถุยเสียนี่
ไม่โดนโบดมันหลุด
มัน
เนี่ยเนี่ย
ไม่โดนไล่ครับมันหลุดครับ
อืมอืม
นั่นครับมาแล้วครับ
ว่าได้ไปทางไกลเขาเจ้าซะบ่ล่ะ
สามครับ สามเลยครับ
มันก็ง่ายกับมันเนี่ยคันสามเครื่อง
เอาเบิ่งแน่ผู้อยู่เทิงน่ะรับเลยนะ ของเสียน่ะ
กองเสียครับผม
อืม
ว่ามันรับหรือว่าแม่นซะบ่ โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับล้ำผิด โอ้ย
อืม
เหลือเก็บอยู่ในกระสอบ อยู่ในน้ำเหลือปากเดียว
ครับผมมากกันนี่ครับบอกครับมาจุ่มๆกันถ้าได้ถือกระถือจุ่มๆกัน ออกซ้ำนี่นะครับพอได้ปิ้งครับผม หลวดซ้ำครับหลวดซ้ำเสียขวด
เสียขวดครับเสียขวดขวดใหญ่ย่างดี
แบบนี้เสียขวดครับ ขวดใจพร้อมนั่นสองขวดครับ
สองโอ้ยสองไงเลยครับ
<laughs> สองขวดแล้วนับรวดครับยี่นี่
มันจะไปเจอทำบุญอยู่
เฮียไปสองขวดแล้วครับ
หยุดใส่ พี่พอจำหนาวได้เยอะเย็นนี่ เฮ็ดลงกูบัด น่าป้าเรื่องหัวกู
สองขวดแล้วสองขวดแล้ว
ป้าเรื่องหัวกูนี่ละ
นั่นกูว่าหรือว่ามันอยู่
ไปเฮ็ด นั่นมาถือตัวพี่
โอ้ยมันคนละโตอีพอ
ก็ละตัววะ
นี่สิว่าอะไร
<laughs> โอ้ยเนาะ
จำหนาวได้เยอะเย็นนี่ เอาเบิ่งกันนะเย็นไฟเนี่ยห้างแดงอ่ะ
นั่นว่าหรือวะ
โชว์ไปว่าหันเนี่ย ทางดูโชว์หน้าแล้วอีพอ
สองครับมันนี่ พลครับพลครับ พลครับเรือ
ดี คอยไปเขียนเนาะ
สามเส้นหนึ่ง
นี่ครับปลาสอยครับเพิ่นว่าปลาสอยว่าซั่น
เวลาปลดนี่สี่ก็กัน ตาหนึ่งมันจังปลดง่ายครับอืม
สี่ตาหนึ่ง
ขาดไปเรื่อย
อืม
สามเส้นครึ่งก็เป็นเจ็ดเส้นพอดี
เป็นเจ็ดเส้นเลย
ก่อน
ปีกออกพอสองตาเนี่ยห้วย
เตาตัวนี้บ่หนีไปไสตัวเนาะ
อันนี้ครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆก็พอได้อยู่เด้
เด็กคนเนาะ
พอได้ปนครับผม ผลงานครับเอาพอได้กินกับพ่อครับผมบ่เอาหลายเด้ เพิ่นว่า บ่ให้เอาหลายว่าซั่น
ไว้แบบส่วน
พอกินไปก่อนพอกินไปก่อน
หากินครับ หากินบ่ได้หาขาย
หากินบ่ได้หาขายเพิ่นว่า
ไว้รถเป็นยังไง
ขายอยู่บ่
พอกินแล้วก็เศร้า อ๋อนี่ไง
อย่างเงี้ยนั่นอย่างเงี้ยนั่น
อย่างนี้
ปาด
เรื่อยเรื่อย
เรื่อยๆได้ครับนี่
ถอยหลังหัว
มาเรื่อยๆได้ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
โอ้ยผมก็อยากสิดเบ็ดแท้เป็นตะสิดเบ็ดดีให้เยอะนี่ ตีเงี้ยปลอมเนี่ยบาดนี่นะ ล้นเลยไม่ได้ตีเงี้ยปลอมนี่ บ่ว่างนะครับค่อยบ่ค่อยว่าง กบกระโดดคนเหลาเด้คนเหลากบกระโดดอำนาจเจริญเด้
ช่วงนี้อยู่เด้
นั่นแหละนี่แหละ
มันก็จะเป็นช่วงนี้แหละวะ
ไกล
ครับผม อันนี้ครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ่า
นี่นี่ช่วงนี้เนาะ อันนี้มองเขาก็เป็นช่วงเหมือนกันนะ พยังพยังจึกเนี่ย ว่า ว่าทูเซ่เลย
ไงก็ปลาทูอีกขายน้ำตลาดดีครับ ปลาธรรมชาติได้ครับนี่มันปลาเลี้ยงได้ครับปลาธรรมชาติ มีกินตลอดปีครับบ่มีดับรุ่นนี้ เป็นลำเซบายครับน้ำมาเรื่อยๆน้ำปล่อยมาเรื่อยๆถึงเวลาน้ำก็มาท่วมเขาก็ปานนั้น ปลาก็มาน้ำคือกัน
มันเป็นตาหนาวแต่ผมอยู่เทิงไงแม่ปอดเอิกอยู่อันนี่ มาพี่ก็ได้ถ้าหนาวลงมาพี่ ได้ไปจ้ะ
นั่นเลยครับโอ้เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆถ้ามีก็มีครับ เป็นระยะครับผม คลิปนี้อาจจะโดนแน่ครับ มันหลายปาก มองหลายปากยามโดนแน่เล็กน้อย ครับมาเทละสองอยู่ครับ เป็นว่าใจเย็นๆมาสั่น ใจเย็นๆได้พูดทั้งบ้านหิวเข่าเหรอทั้งนี้
เป็นยังไงเพิ่นเดินก็ยัง
กิ่งลงมาเด้
ไปยังไงจ้ะ
ปลาจอก
บัวจะไปจอกครับ คิดฮอดปะเนี่ย
ตัวยังดึง กิน
เอาคือไม่เดี๋ยวสิหูบอกว่าไง
เสียงปลาห้องมัน
กบนะครับ
บ่นี่แม่นแก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่นี่
นั่นแหละกบห้อง
ดึงออกดึงมาขาดจากตาก่อนเนี่ยออก
มันบ่ขาดมันปนยากจ้า ตานึงมันก็ลอยกับตัวต่อ
ดูเด้อ
ปลายังจุ่มแก้งปลาตีนเลย
เดี๋ยว
ปลาตีนเลย
เอาอยู่
หานิ้วเลยว่ะ ผมบ่ได้กระจีกเลยพอเว้ย
ครับมาแล้วมาแล้ว เป็นลำลามอยู่ที่นี่
ทางพี่บ่หวานขึ้นแล้ว
ได้ก็เลยมองนั่นเลย ยังหรอ
นั่นเลย
วายไม่ยังอ่ะ
บึ้นเลยครับบึ้นเลยครับ
คาบคอลงซะละ
เหยียบครับเหยียบเหยียบไปเสียขวดเลยครับ ไผเฮ็ดโหลดเสียขวดว่าซั่นเพิ่นว่า
เขากักตุนมาได้สองขวดไง ให้อภัยก็ได้
ให้ไผบ่
ใหญ่หนึ่งกับหน่อย
ให้ไผบ่
ให้อภัยอยู่
บ่บ่มึงแล้ว
ใหญ่หนึ่งกับหน่อยหนึ่ง
สิมาเบิดเจ้าแล้วว่าซั่น
กินบ่เบิดไก่นอนเฝ้าดอก
เฮ้ย
จังได เนี่ยพ่อใหญ่ไม่ใช่คุยกัน
ปวดจนเล็บสีกเบิด
บ่ว่าจะจีบแล้วห่อนเล็กครบเลย
เพียงแปลกๆกัน
นี่ยังไงพ่อใหญ่
เฮ้ยบูไปเลยว่ะ สงสัยเป็นปลาเข้านี่มันขาด
ปลาขาวได้ครับนี่ออกนี่เออมันขาดครับ
ดมกินเป็นข้าวๆมันว่าพ่อใหญ่
โอ้ยังมีแงกอยู่เนี่ยมันไปบ้างไหน
โอ้
เมียกปลาขาวไปบ้างไหน
อายุหยังเก่งดึกๆว่ะ
มันบ่ได้ขาดอยู่แล้วครับมันแล่นตำเอาเลย นี่
ขาดนอนนี่
เอาขึ้นมาปลาหมึกกัน นี่ฮอดกุ้งล็อบสเตอร์
กุ้งกล้ามกราม กุ้งล็อบสเตอร์
บ่
ปลาอะไรยังเป็นงู เดี๋ยวได้แบบ
ปุ่นงูกินเขียดได้เนี่ยแอบแอบอยู่นี่
เดี๋ยวแต่หนวดไปกุ้งกระได อือ มีแต่กลางครับ มันยังเดี๋ยวมาหัว แข้ง
ไอ้สะดำมาน่ะ เสียงเขียดกินงูอยู่พุ่นน่ะ นี่นอนถ่ายอยู่ครับที่นี่
เบิ่งอร่อย
พุ่นละครับพุ่นละครับ
โคตรยอด
สุดยอดดีครับ
ไปอาจารย์
อืมสามสองหนึ่งนี่
ไปแบบเบาๆ
นี่ สามสองหนึ่งไป
โอ้ย มันยังล่ะเจ็ดกินงูอยู่นี่
งูกินเขียดครับ
ว้า เอาท่านใจกับจีก็อาจารย์เอ้ย เบิ่งกันนะ คนทางฟังกัน บ่มันอนาคอนดาบ่ฮะกัน ไปอาจารย์มันย่อม พอมันไม่จมอยู่นี่
บ่จมยังไงบักเกมมันล่องหมุนอยู่แถวนี้ เหยียบลงไป
เจอกันที่ท่าเทียบเรือครับ หาเรือ โต๊ะ มองมาตามเลยเว้ย
ลำเซบายเนี่ยอยู่บรรทายยังชุ่มครับ ตำบลคำพระอำเภอหัวตะพานนี่ครับนี่ จังหวัดอำนาจเจริญ ลำเซ่หน่อยครับแต่ว่าปลาหลาย หลายหาย สามครับ
ไม่ไหวเลยเนี่ย
ไหนบ่ครับนี่
ที่แย่ง ปุ่มเลย
ฮันเด้มันขึ้นยังบ่อนเสืออยู่ เออบอแบบนี้บอครับมันตัวใหญ่
ว่านครับ
บ่อนเดี๋ยวครับ
พูนครับ คุณ
บอครับรุ่นนี้บอ มันอยู่เหอะนี่แหละมันอยู่ในเหอะนี่
รุ่นนี้กินบ่ได้
กินบ่ได้ครับ
บอนบ่ได้มัน
เยือง
อยู่
กินคน
นี่จะกินคนเหรอ นี่ยังกันยังกัน
นี่กัน
นี่คือกำพร้ามาตัวเดียวน่ะ
ปิดท้ายเบิ่งนะ
ปรากฏ ปรากฏครับ ปรากฏว่า
ได้ปรากฏ
ปรากฏว่าได้ปรากฏ
ผมหักเงียงมันก่อนครับ เดี๋ยวมันติดตำมือ
โอ้ยไปหัก
ปวดทำตาหน่อยยำยางนี่ครับนี่ ทำไมใส่เข้าไปนี่
ครับยังใส่ก่อนมันบ่
เดี๋ยวเห็นหนามมันก็เงียงหักจริงๆ
หันมาทางเม็ดโป๊กทางปีน้ำเนี่ย นั่นแล้วเออ พี่น้องคนเมืองน้ำแน่นี่
มันเดี๋ยวเห็นหนามมันก็เงียงหักกับตัวปรากฏปรากฏยัง
ย่านให้บ่
ย่าน
สี่ไปสองปอง
สี่ไปตั้งสองปองครับ กลางเลยสี่เถื่อ
ขีดไปสอง
ไม่ใช่ว่าจะไข่ออกซ้ำนี่
ขีดไปสองเลยเจ็ดเส้นละ
ฮะฮะเบ็ดเบ็ด
เบิดแล้วท่านครับมาขอจบคลิปไปซ้ำนี้ครับผมเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
โชคดี
จะมีคลิปหยังลงต่อไปก็ฝากติดตามนะครับผม